เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมดีๆจาก b a b y m ไมที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำสำหรับในช่วงหน้าช่วงฟันนี่คลิปเรามีคลิปวิดีโอตลกตลอดคำๆของหนุ่น้อยมาฝากกันด้วยคะ่ะรวมถึงเคล็ดลับการถ่ายภาพน่ารักนรักและสวยงามอย่างเป็นธรรมชาติที่คุณพ่อคุณแม่พลาดไม่ได้นะคะในช่วง c a n d i ด f o กัสค่ะช่วงฟันนี่คลิปั่งกันดีกว่า,าจะอว่ามา่อยา

Okay. 你晚。嗯嗯